วันนี้เรามาดู สองร้อย กิโล นะครับผม
ครับผม
สองร้อย กิโลล้อโต เอช เอช สองศูนย์ศูนย์ บี นะครับ ล้อโตความสูงที่เท่าไหร่นะ เก้าสิบ
เก้าสิบครับ
อือฮึอยู่กับคุณโยอีกแล้วนะครับผม
ครับ
อ่าเราลองรีวิวให้ฟังหน่อยสิว่าไปส่งลูกค้าแล้วเป็นไงบ้างครับ เขาใช้ทำอะไรอะไรยังไงบ้าง
สองร้อยเก้าสิบล้อโตตัวนี้นะครับผม ลูกค้าเอาไปใช้ยกมอเตอร์
อือฮึ มอเตอร์
น้ำหนักไม่เกินไม่เกินร้อยกิโลครับผม ก็คือส่วนใหญ่หน้างานจะเป็นผู้หญิงหมดเลย
อ่าฮะ ดูจากรูปก็ใช่แล้ว
ใช่ครับ
รูปผู้หญิงหมดเลย
ช่วยในแบ่งเบาการยกของเขาคือลงจากรถ
อ๋อ ส่งที่ไหน
เจริญกรุงครับ
อ๋อ เออ ถ้าขายพวกนี้อยู่แถวนี้แหละ ถูกต้องละ ใช่เลยเขายกน้ำหนักเยอะไหมครับ
ใช่ครับ ประมาณ เก้าสิบ หกสิบ กิโลครับผมแล้วแต่แล้วแต่ขนาดไซส์ด้วยครับ
อ๋อวิ่งวิ่งอยู่แถวนี้ อ่าฮะ
ส่วนใหญ่หน้างานจะเป็นผู้หญิงทั้งหมด
ครับ
เขาก็เลยใช้ตัวนี้ทุ่นแรงเขาครับ ในการเคลื่อนย้ายขึ้นลงด้วย
แล้วทำไมเขา เออ ทำไมเขาเลือกล้อโตอ่ะ เขาได้บอกไหม หรือว่า หรือว่า
อ่าเพราะเขาต้องเข็นลงไปทางลาด
อ๋อ เข็นลงเพื่อไปขึ้นหลังรถ หรือว่าถอยจากรถเพื่อเข็นขึ้นมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอาแสดงว่า
เพราะเขามีเนินลาดลงไปด้วย
เขาจะใช้คนเดียวได้เหรอ ถ้าเป็นเนินลาด หรือว่าเขาก็ช่วยกันแบบดันดันดันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่า
อันหนัก
ตัวนี้สามารถเข็นเหมือนคล้ายๆรถเข็นผักคือแหงนขึ้นได้แล้วก็เข็นลงไป
ๆอ่า อ่า
ได้ครับ
แต่เขาจะไหวเหรอผู้หญิงอย่างเงี้ย
ลองแล้วโอเคเลยเขาบอกโอเคเลยครับ
เหรอ โอ้โห ดู
ผมสอนทุกอย่างการเอาขึ้นลงทางลาด
อ่าฮะ
เขาบอกโอโอเค
ครับ
อย่างเงี้ยทุ่นแรงหนูได้เยอะเลย
อือฮึ อือฮึ
อือฮึสบายเลยครับผม
เพราะตัวนี้ยกสบายอยู่ผมว่ารีวิวหลายทีแล้วกล้ามไม่ขึ้น
ใช่ครับ
<laughs> เป็นแมนนวลยกของหนักๆอันนั้นอ่ะ เออ นั้นกล้ามขึ้น
กล้ามขึ้นแน่
โอเค พอดีผมเห็นรูปเทสน้ำหนักด้วยก่อนจะส่ง อ่า ผมอยากจะถามนิดนึงว่าเวลาเราเตรียมก่อนจะส่งเนี่ย เราเราทำอะไรให้ลูกค้าบ้าง แล้วเราต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอ อะไรเงี้ย เพราะมีมีอะไรก้อนน้ำหนักไปลงอยู่ด้วยเนี่ย
ใช่ครับ ก่อนอื่นเราแกะเช็คสภาพกระบอกไฮดรอลิก
อือฮึ เราไม่ส่งไปเลยอ่ะ ไม่ได้อ่ะ อยากส่งเลยอ่ะ
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ
ง่ายๆอ่ะ อุ้ยทำไมต้องทำให้มันยาก
มันมันต้อง test น้ำหนักเพื่อความมั่นใจ
เฮ้ยอยากทำง่าย
ความมั่นใจของเรา แล้วก็ความมั่นใจของลูกค้าว่าซื้อของเราไปแล้วโอเคใช้งานได้ต่อเนื่อง
ๆ อ๋อ เอาง่ายๆไม่ได้ ไม่ยอมใช่ไหม
ไม่ยอมครับผม ไม่ได้เลย
<laughs> ไม่เราพอง่ายๆไปเถอะไม่ได้ โดนด่า โดนด่าจ้า
เราก็จะ test ร้อยกิโลขั้นต่ำครับทุกครั้งถ้าเป็นตัว
อือฮึ
สองร้อย ประมาณ ร้อยกิโลยกขึ้นสูง
อือฮึ
ดูว่ากระบอกรั่วหรือเปล่าไหลไหม
รั่วไหม
ถ้าไหลแล้วก็เปลี่ยนตัว
อืม
ครับผมแล้วก็ดูเรื่องสี
สี
อ่าทำความสะอาดแล้วก็ดูตรงร่องตรงไหนที่ต้องใช้จาระบีหรือว่าน้ำมันหล่อลื่นเราก็ทาให้ลูกค้าไปด้วย
ครับ จาระบี อือฮึ ก็จะเป็นเหมือนอ่า ดี เอ็น เอ อ่ะพูดแบบดูหรูหน่อยนะ ดี เอ็น เอ ของ Multi-X เราเลยเวลา
ใช่
เราจะส่งเราต้อง test เราต้องสีเสือให้หมดนะครับเพราะทุกอย่างเนี่ยมันหล่อหลอมด้วยคำว่าของลูกค้ามา
อืม
<laughs> แล้วก็คือประสบการณ์แล้วพวกเรามาเนี่ยแหละคือเก็บไว้ว่าเออแล้วเราอย่างผมเองของ
ใช่ครับ
ซี อี โอ เองน่ะเวลาถ้ามันมีกระบอกมันมีปัญหาบ่อยอะไรเงี้ยเราก็ต้องแจ้งไปทางโรงงานว่าเฮ้ยของคุณสเปคถูกไหมอะไรถูกไหมทำไมมีปัญหาบ่อยเราก็จะโละล็อตนี้แล้วเราก็เปลี่ยนล็อตใหม่เข้ามานะครับผมอย่างทีมไปส่งก็สบายใจ
ใช่ อืมครับผม ใช่ครับ
ไปถึงใช้ได้ใช่ไหมลูกค้า feedback ดี
ใช้ได้ ใช่ครับ
แล้วก็ happy ใจฟูว่าเออลูกค้าสบายถ้าไปแล้วมันใช้ไม่ได้มันพังอย่างเงี้ยโหลูกค้าเขาก็ว่าเราเนาะแล้วก็เสียหายอีก
ใช่ครับ ใช่
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเราก็มีขั้นตอนแหละมี checklist มีกระดาษเนาะเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมีทั้งทีม
ใช่ครับ
store เช็คตอนลงตอนส่งแล้วไปเช็คหน้างานลูกค้าอีกเอาไปสิ่สามรอบ
ใช ใช่ครับ
อืมเออเนาะเออ happy ครับลูกค้า happy เราก็ happy ขอบคุณครับ
จริงครับขอบคุณครับ